ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ และในวันนี้ผม Thutsapong Studio จะมาสปอยการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่า My Little Pony A New Generation และเรื่องราวของการ์ตูนเรื่องนี้จะเป็นยังไงไปชมกันครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในเอควสเทรียโบราณ มีสิ่งที่พิเศษมากมายอาศัยอยู่ วันหนึ่ง เจ้าหญิงได้เรียกยูนิคอร์นตัวหนึ่งไปที่ปราสาท เพื่อมอบหมายงานสำคัญเกี่ยวกับการเรียนรู้เรื่องมิตรภาพ จนเธอก็ได้มีเพื่อนใหม่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเอิร์ธโพนี่ เพกาซัส และยูนิคอร์น พวกเขาได้แสดงให้เหล่าโพนี่ทุกตัวได้เห็นถึงเวทมนต์แห่งมิตรภาพ ทำให้ทั้งสามเผ่าพันธุ์อย่างเอิร์ธโพนี่ เพกาซัส และยูนิคอร์นสามารถอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างปรองดองได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปทั้งสามเผ่าพันธุ์ต่างก็เริ่มเห็นแก่ตัวเองมากขึ้น จนได้ถึงแก่กาลอวสานทำให้ขาดความปรองดองในที่สุด และสุดท้ายทั้งสามเผ่าต่างก็แยกกันอยู่อย่างเผ่าใครเผ่ามัน และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการ์ตูนเรื่องนี้ ซันนี่ถือได้ว่าเป็นเอิร์ธโพนี่ตัวเดียวที่ยังคงเชื่อเสมอว่าในสมัยก่อนเอิร์ธโพนี่ เพกาซัส และยูนิคอร์นเคยอาศัยอยู่ร่วมกันมาก่อนครับ ซึ่งเพื่อนของซันนี่อย่างพีชและสเปาก็ไม่ได้เชื่อในสิ่งที่ซันนี่พูดมาว่าทั้งสามเผ่าพันธุ์เคยอาศัยอยู่ร่วมกันมาก่อน เพราะทุกคนในเมืองเอิร์ธโพนี่ต่างก็เชื่อกันว่ายูนิคอร์นและเพกาซัสต่างก็คือศัตรูตัวฉกาจของเอิร์ธโพนี่และครูสอนประวัติศาสตร์ก็สอนมาแบบนี้ด้วยทำให้สเปาและก็รวมถึงคนในเมืองเอิร์ธโพนี่ต่างก็เห็นกันว่าซันนี่นั้นชอบพูดเพ้อเจ้อผิดๆไปทั่ว ซึ่งไม่ว่ายังไงถึงแม้จะไม่มีใครเชื่อในสิ่งที่ซันนี่พูดมา แต่พ่อของเขาก็ยังถือว่าเป็นเอิร์ธโพนี่อีกหนึ่งตัวที่ยังคงเชื่อเหมือนกันกับซันนี่ครับ ซึ่งพอตกเย็นมาซันนี่เขาก็ได้ทำการ์ดถึงเพกาซัสและยูนิคอร์นโดยได้ทำการส่งการ์ดใบนี้ด้วยการเอามาติดกับโคมลอย และก็ให้มันลอยไปในอากาศ ซึ่งซันนี่ก็หวังว่าจะได้มีเพื่อนต่างแดนมาเยี่ยมเขา และเวลาก็ได้ผ่านไปหลายปีซันนี่ก็ได้เติบโตเป็นสาวขึ้น ถึงแม้ว่าพ่อของเขาจะจากไปนานแล้วก็ตาม แต่นั่นมันก็ไม่ใช่อุปสรรคในการใช้ชีวิตของซันนี่ครับ ซึ่งวันนี้ซันนี่ก็ได้เอาน้ำมาส่งที่โรงงานแคนโทโลจิกเพื่อจะได้เข้าไปดูงานเปิดตัวผลงานประจำปีของแคนโทโลจิกครับ จนกระทั่งพีชที่ได้โตมาเป็นนายอำเภอของเมืองเอิร์ธโพนี่โดยคอยมีสเปาที่ได้โตมาเป็นเจ้าหน้าที่มาคอยห้ามไม่ให้ซันนี่ได้เข้าไปในนั้นครับ เพราะพีชที่เป็นนายอำเภอรู้เสมอว่าถ้าได้ให้ซันนี่เข้าไปได้เมื่อไหร่มีหวังทุกอย่างได้ชิบหายวายวอดอะไรประมาณนั้นหมดแน่ ซึ่งซันนี่ที่รู้แบบนั้นเขาก็เลยไม่เข้าไปตรงๆก็ได้ครับแต่เลือกที่จะแอบลักลอบเข้าไปในนั้นแทนและที่ภายในโรงงานแคนโทโลจิกวันนี้ฟิริสหรือแม่ของสเปาที่เป็นผู้ก่อตั้งแคนโทโลจิกก็ได้ออกแบบอุปกรณ์สำหรับการรับมือกับพวกยูนิคอร์นและเพกาซัสครับคือแคนโทโลจิกเนี่ยเป็นบริษัทบริษัทหนึ่งที่ถูกก่อตั้งขึ้นมาเพื่อให้ชาวโพนี่เอิร์ธได้ปลอดภัยและป้องกันอันตรายจากพวกยูนิคอร์นและเพกาซัสครับซึ่งต่อมาฟิริสก็กำลังจะสาธิตผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์หนึ่งจนกระทั่งซันนี่ที่แอบเข้ามาก็ดันได้ก่อเรื่องวุ่นวายไม่เข้าเรื่องแถมซันนี่ก็ได้บอกกับทุกคนในแคนโทโลจิกว่าทุกๆอย่างที่พวกคุณเชื่อเรื่องเพกาซัสกับยูนิคอร์นมันเป็นเรื่องที่ผิดเพราะว่าพวกเขาเคยเป็นเพื่อนของพวกเราและพวกเราก็เป็นเพื่อนกันได้อีกครั้งแต่ชาวเมืองต่างที่ฟังซันนี่พูดกลับก็ด่าให้ซันนี่นั้นกลับไปทำให้พีชจึงได้ออกมาตักเตือนกับซันนี่ในสิ่งที่ทำไป ก็ทำเอาซันนี่นี่รู้สึกผิดตามกันไปเลยครับแต่ในตอนนั้นเองซันนี่ก็เห็นว่าคนในเมืองกำลังตื่นตูมหรือกำลังหนีอะไรบางอย่างอยู่ซึ่งนั่นมันก็ไม่ใช่อะไรนอกจากจะเป็นม้าที่มีเขาใช่ครับม้าตัวที่ว่ามันก็คือยูนิคอร์นนั่นเองแต่ในขณะที่ชาวเมืองเอิร์ธโพนี่กำลังตื่นตูมหรือกำลังหวาดกลัวกับยูนิคอร์นกันอยู่ซันนี่ก็เลยพายูนิคอร์นตัวนี้มาที่บ้านของเขาพร้อมกับได้ถามความเป็นมาจากยูนิคอร์นตัวนี้ว่าเธอชื่ออะไรและเธอสามารถใช้เวทมนต์จากเขาของเธอได้ไหมซึ่งยูนิคอร์นตัวนี้ก็เลยแนะนำชื่อของตัวเองว่าอีซี่และเขาก็ไม่สามารถใช้เวทมนต์จากเขาของตัวเองได้ทำให้ซันนี่ที่ได้ฟังก็ stun ไปหนึ่งทีครับเพราะยูนิคอร์นเหี้ยอะไรใช้เวทมนต์ของตัวเองไม่ได้วะ ซึ่งในตอนนั้นเองพีชและสเปาก็ได้มาที่หน้าบ้านของซันนี่ครับพร้อมกับได้ตะโกนสุดเสียงว่าให้ซันนี่นั้นยอมแพ้และพายูนิคอร์นออกมาจากบ้านซะซันนี่ก็เลยไม่มีทางเลือกนอกจากจะได้พาอีซี่หนีออกมาจากบ้านของเขาก่อนที่ซันนี่จะได้ตกลงกับอีซี่ว่าจะเดินทางต่อไปที่เซฟเฟอร์ไฮหรือเมืองของเพกาซัสในการไปสืบหาความจริงมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเวทมนต์ของอีซี่กันแน่ถึงไม่สามารถใช้การได้ส่วนทางพีชเขาก็โกรธกับสิ่งที่ซันนี่นั้นได้ทำลงไปมากๆจนพีชก็จึงตัดสินใจที่จะออกเดินทางไปหาซันนี่เพียงคนเดียวโดยก่อนที่พีชจะไปเขาก็ได้ย้ำเตือนกับสเปาว่าระหว่างที่เขาไม่อยู่ก็อย่าก่อเรื่องวุ่นวายหรือเริ่มสงครามอะไรทั้งนั้นส่วนทางซันนี่และอีซี่ที่ได้เดินทางไปถึงภูเขาเซฟเฟอร์ไฮแล้วนั้นทั้งคู่ก็ได้ถูกทหารองครักษ์ของราชวงศ์จับตัวไปและได้พามาที่เซฟเฟอร์ไฮหรือเมืองของพวกเปกาซัสนั่นเองครับซึ่งซันนี่ที่ได้ถูกคุมตัวมาและพาขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นสูงอยู่นั้นเขาก็สังเกตเห็นว่าทุกคนในเซฟเฟอร์ไฮไม่เห็นมีใครใช้ปีกบินเลยสักคนนอกจากจะเป็นคนในราชวงศ์เท่านั้นที่สามารถใช้ปีกบินได้ ซึ่งในตอนนั้นซันนี่ก็กำลังจะถามเกี่ยวกับเรื่องเวทมนต์ต่อหน้าราชินีครับทำให้ราชินีที่ได้ยินเขาว่าเวทมนต์จากปากของซันนี่เขาจึงสั่งให้ทหารนำตัวทั้งคู่ไปขังไว้ในคุกใต้ดินทันทีพร้อมกับยังได้ยึดหนังสือของซันนี่เอาไว้ด้วยซึ่งพอซันนี่และอีซี่ที่ถูกนำตัวไปขังไว้ในคุกใต้ดินละนั้นซิปที่เป็นลูกสาวคนโตของราชินีก็ได้มาหาทั้งคู่พร้อมกับได้คืนหนังสือเล่มนี้ให้กับซันนี่คืนซิปได้บอกกับซันนี่และอีซี่ว่าตัวเขามีข้อมูลบางอย่างที่อาจจะพอช่วยเรื่องเวทมนต์ที่พวกนายกำลังตามหาอยู่ก็ได้ก่อนที่ซิปจะได้ทำการแอบปล่อยทั้งคู่ออกมาจากคุกและได้พามายังที่ห้องหนึ่งทำให้ซิปก็ได้สารภาพความจริงบอกกับซันนี่และอีซี่ว่าความจริงคือเพกาซัสทุกตัวก็เสียเวทมนต์ในการบินได้เหมือนกันและนั่นมันก็รวมถึงพวกเราที่เป็นราชวงศ์ด้วยพวกเราได้ปลอมมันขึ้นมาเพื่อให้คนในเมืองได้เชื่อใจพวกเราโดยคอยมีลวดกับแสงไฟที่เป็นตัวช่วยทำให้พวกเราที่เป็นราชวงศ์ก็ดูเหมือนบินได้ต่อมาซันนี่ที่เห็นกระจกรูปเพกาซัสคริสตัลสะท้อนแสงมายังที่พื้นทำให้ซันนี่จึงได้คิดคาดการณ์ออกมาว่าบางทีที่ยูนิคอร์นและเพกาซัสเสียเวทมนต์ไปคงเป็นผลมาจากที่เพกาซัสคริสตัลและยูนิคอร์นคริสตัลได้แยกออกจากกันไปแต่ถ้าบางทีพวกเราเอาคริสตัลสองชิ้นนี้มารวมกันใหม่อีกครั้งก็หมายความว่าเวทมนต์ก็จะกลับมาอีกครั้งรวมถึงความปรองดองของเหล่าโพนี่ทั้งสามเผ่าพันธุ์ด้วยทั้งสามคนได้ตกลงกันว่าถ้าได้เพกาซัสคริสตัลมาแล้วก็จะเดินทางไปหายูนิคอร์นคริสตัลที่ไบรเดอร์วูดหรือเมืองของยูนิคอร์นกันต่อแต่เพกาซัสคริสตัลที่ว่ามันก็อยู่กับมงกุฎของราชินีครับซึ่งราชินีก็ไม่เคยถอดมงกุฎออกจากหัวตัวเองเลยด้วยซ้ำแต่ซิปเขาก็ได้วางแผนที่จะขโมยไว้ว่าการแสดงของพิปที่ Royal Celebration ทุกสายตาจะจับจ้องไปที่เธอโดยเมื่อได้โอกาสก็จะรีบฉกมงกุฎของจริงออกสลับกับมงกุฎของปลอมมาแทนและภารกิจของพวกเขาที่ว่ามันก็ได้เริ่มต้นขึ้นในคืนวันนั้นทุกอย่างก็กำลังเป็นไปได้ด้วยดีครับจนกระทั่งพีชที่ได้ปลอมตัวเองมาเป็นเพกาซัสเขาก็ได้เดินทางมาที่เซฟเฟอร์ไฮและเข้ามาในงาน Royal Celebration ต่อเพื่อที่จะมาจับซันนี่นั้นกลับไปยังเมืองเอิร์ธโพนี่คืนครับจนสุดท้ายซันนี่ที่หนีพีชไปมาทำให้ซิปจึงได้ขโมยเพกาซัสคริสตัลมาได้แต่ก็ต้องแลกมาด้วยกับการที่ทุกคนในเซฟเฟอร์ไฮรู้ว่ามีเอิร์ธโพนี่แอบแฝงเข้ามาในงานด้วยพร้อมกับยังได้เปิดเผยความจริงที่แท้ว่าพิปนั้นใช้ลวดกับแสงเป็นตัวช่วยทำให้ตัวเองนั้นดูเหมือนบินได้และเมื่อความแตกแบบนี้ทำให้ราชินีจึงถูกจับครับในข้อหาหลอกลวงประชาชนว่าตัวเองบินได้และยังได้ออกหมายจับพิปกับซิปด้วยส่วนทางโพนี่ทั้งสี่ที่สามารถหนีออกมาจากในงานได้ซันนี่ก็เหมือนจะเพิ่งรู้ตัวครับว่าตัวเองได้เผลอทำเพกาซัสคริสตัลนั้นหายไป แต่ในตอนนั้นเองพิปก็ได้เดินมาหาพวกเขาพร้อมกับได้เอาเพกาซัสคริสตัลมาคืนให้อีกด้วย ในเวลาต่อมาทุกคนและก็รวมถึงพีชกับพิปก็ได้ร่วมออกเดินทางไปไบรเดอร์วูดกันต่อเพื่อที่จะออกตามหาคริสตัลกันอีกชิ้น ส่วนทางเอิร์ธโพนี่ที่ไม่มีนายอำเภอพีชอยู่ทำให้เจ้าหน้าที่สเปาก็ได้ผันตัวกลายมาเป็นนายอำเภอคนใหม่ที่มาแทนพีชชั่วคราว ซึ่งทุกคนจำได้ไหมครับในก่อนหน้านั้นที่พีชจะออกเดินทางไปตามหาซันนี่พีชก็ได้บอกกับสเปาก่อนไปว่าห้ามก่อเรื่องวุ่นวายในขณะที่เขาไม่อยู่ ซึ่งยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งสั่งให้ทำครับสเปาก็ได้เตรียมการที่จะโจมตีเผ่าเพกาซัสและเผ่ายูนิคอร์นโดยการได้แอบสร้างโครงการลับบางอย่าง ซึ่งนั่นมันก็คือหุ่นยนต์ที่พร้อมออกรบสงครามครับ และก็ตัดมาที่ทางโพนี่ทั้งห้าที่ได้เข้ามาในแดนของไบรเดอร์วูดละนั้น พวกเขาก็ได้ปลอมตัวเองเป็นยูนิคอร์นก่อนที่อีซี่จะได้พาโพนี่ทั้งสี่ไปหาคนคนหนึ่ง และคนคนนั้นเขาก็คืออัลฟาบิทเทิลที่เป็นคนสะสมคริสตัลไว้ได้มากที่สุดคนหนึ่งในไบรเดอร์วูดเลยครับ ซึ่งหนึ่งในคริสตัลที่อัลฟาบิทเทิลสะสมอยู่นั้น มันก็มียูนิคอร์นคริสตัลอยู่ด้วย และการที่จะได้ยูนิคอร์นคริสตัลมาจากอัลฟาบิทเทิลนั้น มันก็ต้องเล่นเกมแข่งกัน โดยมีของมาเดิมพันครับ ซึ่งซันนี่ก็เลยได้เอาเพกาซัสคริสตัลมาเดิมพันกับอัลฟาบิทเทิลและเกมที่ซันนี่ต้องแข่งกับอัลฟาบิทเทิลนั้น มันก็คือการแข่งเต้นครับซันนี่ที่สามารถจับจังหวะของเพลงได้ทำให้เขานั้นจึงไม่มีการเต้นผิดแม้แต่นิดเดียวเลยครับ สุดท้ายซันนี่ที่สามารถชนะการแข่งเต้นมาได้ เขาก็ได้เผลอทำเขายูนิคอร์นปลอมที่ติดมาหล่นครับทำให้คนที่อยู่ในร้านอัลฟาบิทเทิลก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นโพนี่เอิร์ธและเพกาซัสที่ปลอมตัวมา ซึ่งพอทุกคนที่ความลับแตกแล้วนั้นซันนี่ก็จึงได้ฉวยโอกาสหยิบยูนิคอร์นคริสตัลมา และหนีไปพร้อมกันตอนที่ยังมีโอกาส แต่ในขณะนั้นเอง ราชินีของเพกาซัสที่มาพร้อมกับทหาร และชาวเมืองยูนิคอร์นก็ได้ตามพวกเขามาถึงที่ซันนี่ก็เลยไม่มีทางเลือก นอกจากจะได้อธิบายเรื่องราวทั้งหมด และขอโอกาสที่จะทำในสิ่งที่ควรจะทำครับทำให้ซันนี่และอีซี่จึงได้นำคริสตัลทั้งสองชิ้นมารวมกัน แต่สิ่งที่ซันนี่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นนั้น มันก็กลับไม่ได้เกิดขึ้นอะไรเลยครับ จนสุดท้ายซันนี่ที่สิ้นหวังกับเรื่องนี้แล้ว เขาจึงได้นำคริสตัลทั้งสองชิ้น มาคืนให้กับอัลฟาบิทเทิลและราชินีคืน ซึ่งทุกอย่างที่ไม่ได้เกิดขึ้นตามที่คิดทำให้ซันนี่และทุกคนจึงได้แยกทางกลับไปยังถิ่นของตนคืนครับ ส่วนซันนี่ที่กำลังเสียใจกับเรื่องนี้อยู่ เขาก็ได้บังเอิญไปเห็นคริสตัลเก่าๆของพ่อเขาทำให้ซันนี่จึงได้นำคริสตัลนั้นไปวางที่บนโต๊ะของพ่อ และมันก็ทำให้ซันนี่นั้นได้รู้ขึ้นมาทันทีว่า แท้จริงแล้วคริสตัลนั้นมันมีถึงชิ้นที่สามด้วย ซันนี่ก็เลยได้เอาเรื่องนี้ไปบอกกับพีชที่อยู่ในเมือง ซึ่งทั้งคู่ก็เห็นความผิดปกติของเมืองเอิร์ธโพนี่ครับ เพราะว่าอยู่ดีๆ ผู้คนในเมืองเอิร์ธโพนี่ก็ได้เดินเรียงแถวมาหาสเปาครับ จนทำให้ทั้งคู่ก็ได้รู้ว่าสเปามีแผนที่จะโจมตีเผ่ายูนิคอร์นและเพกาซัส ซันนี่และพีชที่รู้แบบนั้น ทั้งคู่จึงได้รีบเอาเรื่องนี้ไปเตือนกับเพื่อนต่างสายพันธุ์ของเขา ก่อนที่สเปาจะได้ขี่หุ่นยนต์รถยักษ์ไล่ตามทั้งคู่มา และในตอนนั้นเอง อีซี่ ซิป และพิปก็ได้มาหาทั้งคู่พร้อมกับบอกว่า เราไม่สนว่าใครจะว่ายังไง เพราะว่าพวกเราอยากจะเป็นเพื่อนกันต่อไป ถึงแม้ราชินีกับอัลฟาบิทเทิลจะห้ามไว้ก็ตาม และเมื่อเผ่าเปกาซัสและยูนิคอร์นได้มาอยู่ร่วมกันในเวลาแบบนี้ทำให้สเปาก็หวานหมูเลยครับ อารมณ์ feel ยิงปืนหนึ่งนัดได้นกสองตัว ซันนี่ที่เห็นว่าสถานการณ์เริ่มชักจะไม่ดีแล้ว เขาจึงได้ขอยืมคริสตัลของแต่ละเผ่าขึ้นอีกครั้ง ก่อนที่ซันนี่จะได้อธิบายให้ทุกคนฟังว่ามันมีคริสตัลถึงชิ้นที่สามด้วย ว่าแล้วซันนี่จึงได้นำคริสตัลทั้งสามชิ้นไปประกอบที่บนบ้านของเขา แล้วในขณะเดียวกันสเปาก็ได้อาละวาดไปทั่ว จนทำให้แม่ของสเปาก็ได้สั่งให้สเปานั้นหยุดทุกอย่างทั้งหมดทันที สเปาที่ไม่ทันได้ตั้งตัวก็เผลอไปชนบ้านของซันนี่จนทำให้เกิดความเสียหายขึ้นมา แล้วท้ายที่สุดซันนี่ก็สามารถประกอบคริสตัลทั้งสามชิ้นเอาไว้ได้สำเร็จ แต่นั่นมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแม้แต่นิดเดียวเลยครับ จนซันนี่ก็เลยพูดบอกกับทุกคนว่า แท้จริงแล้วสิ่งที่ต้องนำมาอยู่รวมกันไม่ใช่คริสตัลแต่เป็นพวกเราต่างหาก เรานำทุกอย่างที่สาบสูญไปกลับคืนมาได้ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับพวกเรา เราเลือกความรักได้ เพราะนั่นมันก็คือเวทมนต์ที่แท้จริง ก่อนที่ตัวแทนของแต่ละเผ่าจะได้เดินมานำเศษกรอบรูปที่แยกออกจากกันเป็นสี่ทิศมาวางติดกันกับรูปคืนอีกครั้ง และเมื่อทั้งสามเผ่าได้เลือกสิ่งที่เรียกว่ามิตรภาพทำให้คริสตัลของแต่ละเผ่าจึงได้ส่องแสงประกายมาหาที่ซันนี่ ซึ่งมันก็ทำให้ซันนี่นั้นลอยตัวขึ้น และได้มีปีกกับเขางอกออกมา ส่วนคริสตัลทั้งสามชิ้นก็ได้กลับมาอยู่ร่วมกันอีกครั้ง จนทำให้เผ่ายูนิคอร์นก็สามารถกลับมาใช้เวทมนต์ได้อีกครั้ง และเผ่าเพกาซัสก็สามารถใช้ปีกกลับมาบินได้อีกด้วย สุดท้ายนี้ทุกคนก็ได้กลับมาอยู่ร่วมตัวกันอีกครั้ง โดยไม่ต้องแยกจากกันอีก และซันนี่ก็ได้บอกกับทุกคนว่า พวกเราทำสำเร็จแล้ว ก่อนที่ตัวเรื่องจะได้ตัดจบลงไป และเรื่องราวของการ์ตูนที่มีชื่อว่า My Little Pony A New Generation ก็ได้ตัดจบลงครับ